สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม BOATKUNG นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาสี่จักรพรรดิมังกี้ดีลูฟี่กันนะครับ อัตราการออกก็ ศูนย์จุดสอง เหมือนเดิมนะครับ ข้างตู้ก็จะมีพวกรีเจนต์ นามิเอ็กเฮด อูซบ ริวคุกิว อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ งั้นเราไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ
よっしゃ、行くぞ。
เปิดแรกมาเป็นกล่องสีทอง ธงอะไร ธงสีทอง
燃えてきた。
สามสอง จี อาร์ ไหม
よし、
สามสิบสอง จี อาร์ ภูสีดำนะครับ น่าจะไม่ได้นะเปิดนี้ แต่มีธงแดงอยู่หนึ่งธงนะครับ จะได้ไหมเอ่ย รหัสนี้ผมจะไปแจกในคลิปต่อไปด้วยนะครับ กดฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดไหนมันดูไม่ค่อยสวยผมอาจจะกดข้ามไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา
よっしゃ、行くぞ。
เปิดนี้มีโอกาสได้ถ้า สามสิบสอง จี อาร์ นะครับ สามสิบสอง จี อาร์ ภูสีอะไร ภูสีทองนะครับ มีโอกาสได้ ธงแดงสองธงนะครับ
手も足も出
มีโอกาสเปลี่ยนเป็นธงสีทองไหม มาดูกัน
手も足も出せねえぞ。
สายวิ่ง ตัวอะไร
行くわよ、カルー。
วีวีมาครับ รอบที่สาม สเต็ปที่หนึ่ง สี่สิบเพชรนะครับ รอบนี้
よっしゃ、行くぞ。
ถ้าผมพูดติดขัดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่านี้เป็นคลิปแรกของผมเลย ตื่นเต้นนิดหน่อย ข้ามนะครับ ถ้าเปิดไหนเป็นกล่องดำธงธงดำผมกดข้ามเลยนะครับ
よっしゃ、行くぞ。
รอบนี้มาสามคนนะครับ กล่องสีทอง ธงสีทอง สามสิบสอง จี อาร์ ไหม สามสิบสอง จี อาร์ ด้วยนะครับ ถ้าภูสีทองเปิดนี้เรามีโอกาสได้นะครับ ภูสีทองด้วย ธงแดงจะเปลี่ยนเป็นธงทองหรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับ เป็นสายอะไร สายหมัด
準備完了。
แปซิฟิต้า สายวิ่ง ตัวอะไร ไซบอกควีนหรือเปล่า เอาไม่ใช่ โอทามะ นี่ขนาดธงทอง สามสิบสอง จี อาร์ นี่ยังไม่ออกให้เราเลยนะครับ
行くわよ、カル。
วีวีอีกแล้ว ต่อเลยครับ กล่องดำ ธงทองไหม ธงแดง สายวิ่งตัวอะไร อุซบ ตัวอะไรอีก สายหมัด แคคเกอร์นะครับ แต้มกาชา สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วอ่ะ จะการันตีแล้วนะครับทุกคน จะแลกได้อยู่แล้วแต้ม ขอข้ามนะครับ เปิดนี้ไม่มีกล่องเลย สายหมัด เป็นอะไรครับ โซโล วาโนะ จะโดนการันตีไหมเนาะเรา รอบที่สี่ สเต็ปที่หนึ่งแล้วครับ กล่องดำ ธงแดง สิบสี่ จี อาร์ ข้ามนะครับ เปิดนี้ รหัสนี้ผมอาจจะไปแจกในคลิปต่อไปนะครับ สายวิ่งมา เป็นอะไร วิตต้า แต้มห้าร้อย แล้วนะครับ ไปกันต่อเลยครับ
よっしゃ、行くぞ。
แบบนี้ข้ามนะครับ
手も足も出せねえぞ。
สายโล่มา
軽い、
บอนนี่
浮いてるみてえだこの。
ตอนนี้เพชรเราก็เหลือ สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพชรแล้วนะครับ
よっしゃ、行くぞ。
มากับตี้ กล่องโล้น ธงอะไร ธงดำ ข้ามเลยนะครับ แบบนี้
手も足も出せねえぞ。
สายวิ่งตัวอะไรครับ
迎えに行くからね、
นามิเอเฮดนะครับ
私のお宝ちゃん。
ตัวนี้ก็ยังเล่นได้นะครับ ดีด้วย ยังเก่งอยู่นะครับเพิ่งจะมา
手も足も出せねえぞ。
สายหมัดต่อ ตัวอะไร
何が悲しくててめえらと。
สโมเกอร์แชมเบอร์ ไปกันต่อเลยครับ ตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ
よっしゃ、行くぞ。
รอบนี้มีโซโลมีบุ๊กกล่องสีอะไร กล่องสีดำ ธงอะไรครับ ธงดำงั้นข้ามเลยครับแบบนี้
手も足も出せねえぞ。
สายวิ่งมา ตัวอะไร เฮลเมปโปวิ่งขาว
手も足も出せねえぞ。
ตัวอะไรอีกสายวิ่ง
渡すは忍ぶ。
ชิโนบุนะครับตัวนี้
得意技は妖艶。
คลิปนี้เราจะได้เห็นนิกะออกมาปักธงสีทองกันไหมเนาะ ไปกันต่อเลยครับ สเต็ปที่ห้า รอบที่ห้า สเต็ปที่หนึ่งนะครับ
よっしゃ、行くぞ。
มีจินเบ รอบนี้กล่องสีทองด้วยนะครับ ธงสีแดง สามสอง จี อาร์ ไหม
よし。
ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ นะครับ น่าจะไม่ได้เปิดนี้ ขอข้ามเลยนะครับ มีธงแดงหนึ่งธง เป็นจินเบนะครับ ไป ลุยกันต่อ
よっしゃ、行くぞ。
ถ้าเปิดไหนไม่ค่อยสวยผมจะกดข้ามเลยนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลา
よっしゃ、行くぞ。
สามคนกล่องทองไหม กล่องสีทองด้วยรอบนี้ ธงสีอะไรครับ ธงสีทอง สามสอง จี อาร์ ไหม มาลุ้นกัน
よし。
ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ แต่ก็มีโอกาสได้นะครับ ถ้าเป็นภูสีทอง ภูสีแดง มีธงแดงสองธงนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นธงสีทองให้ก็ได้นะ
俺様を。
สายหมัด ตัวอะไร จีซัสเปอร์เจส ตัวสุดท้ายตัวอะไรเนาะ สายหมัดอีกแล้ว จินเบนะครับ รอบที่ห้า สเต็ปที่สี่ ห้าสิบเพชรแล้วนะครับ รอบนี้ กล่องสีทอง ถ้าธงดำนี่ผมกดข้ามเลยนะครับ มีสายโล่มา ซันจิเอเฮดนะครับ ตัวนี้เวลร้อยก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับ สายหมัด
後ろは気にしなくていい。私がついてる。
ตัวอะไร โรบินนะครับ สายวิ่งอีกทีนึง ตัวอะไร เลจูนะครับ
私はポイズンピンク。
รอบที่ห้า สเต็ปที่ห้าแล้วนะครับ อูซบ โรบิน กล่องสีทอง ธงทองไหม ธงแดง สามสอง จี อาร์ หรือเปล่า ยี่สิบเจ็ด นะครับ ภูสีอะไรครับ สีแดง ข้ามเลยนะครับแบบนี้ เป็นอะไร ซันจิ เดวี่แบ็กไฟ ตัวนี้ก็ยังเล่นได้นะครับ ถ้าไม่มีคิซารุ ไปกันต่อเลยครับ รอบที่หก สเต็ปที่หนึ่ง ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าฝนตอนนี้ฝนตกนะครับที่บ้านผม ข้ามเลยนะครับแบบนี้ แต้มหกร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ได้เลยตอนนี้ ไปกันต่อ กล่องดำ ธงดำข้ามนะครับ ขอรีใหม่แป๊บนึงครับ ใครมีสูตรเปิดได้ง่ายๆก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ กล่องสีทอง ธงทองไหม ธงดำอีกแล้ว ข้าม โอ้ ได้นามิมาด้วยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้รีเจน บุ๊ก อุซบ กล่องทองครับ ธงแดงอีกแล้ว สิบสี่ จี อาร์ ยังไงรอบนี้ก็เกลือนะครับ มีธงแดงด้วยหนึ่งธง บางทีธงมันอาจจะกลายเป็นสีทองให้เราก็ได้นะครับ ถ้าคุณดวงดีนะ ตัวอะไร สายวิ่งนะครับ ตัวอะไรเอ่ย แฟรงกี้นะครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้เพชรเหลือ สองพันห้าร้อย เพชรแล้วนะครับ ยังไม่ได้มาสักตัวเลย กล่องทอง ธงทองนะครับ แต่ลูฟี่มาคนเดียว ไม่น่าจะได้นะเปิดนี้ ถึง สามสอง จี อาร์ ภูทองก็เถอะ ภูแดงครับ มีธงแดงหนึ่งธง ข้ามเลย ได้เป็นลูฟี่วาโนะมานะครับ รอบที่เจ็ดแล้วนะครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้สักตัวเลย กล่องดำ ข้ามเลยครับ แบบนี้เกลือชัดๆไปกันต่อครับ ซันจิโรบิน กล่องดำรอบนี้ ธงทองไหม ธงแดง สิบสี่ จี อาร์ ผมขอข้ามนะครับ ไม่อยากโดนการันตีเลยนะผม ใจไม่ค่อยดี รหัสนี้เป็นรหัสดองเพชรนะครับ ไม่ใช่รหัสหลักผมนะครับ ไว้ผมจะเอามาแจกในคลิปต่อไปนะครับ รหัสนี้ ข้ามครับ ตัวอะไร สายโล่ โมโมโนสุเกะ ไปครับ ต่อไป สเต็ปที่สี่ ห้าสิบเพชร ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ นะครับ แบบนี้ไม่ได้ชัวร์ๆครับ มีกระสือติดมาด้วยนะครับ ไปลุยกันต่อ อุซป โรบิน ของดำ ธงดำนะครับ ผมขอข้ามเลยนะครับ แบบนี้เสียเวลา สายโล่ เลโอนะครับ มาครับ สเต็ปที่หนึ่งรอบที่แปดแล้วครับ ครั้งนี้ยังไม่ได้ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้นิกะเลยนะครับ โล้นเลยรอบนี้ธงสีดำผมขอข้ามเลยนะครับ ถ้าไม่มีกล่องธงดำหรือว่าเป็นกล่องดำธงดำอย่างนี้ผมขอกดข้ามเลยนะครับ กล่องดำธงสีอะไรธงสีแดง สิบสี่ จี อาร์ หรือเปล่า ใช่ กดข้ามเลยนะครับ สายโล่มาเป็นสายโล่ เซนโตมารุนะครับ เมื่อไหร่จะได้เนาะ ใจดีล่ะ ใจดีดองผมก็เป็นคนที่ไม่อยากเกลือเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ธงสีทองรอบนี้ฟูสีทองไหม ฟูทองนะครับ มีธงแดงอยู่หนึ่งธงนะครับ ตัวอะไรเอ่ย สายหมัด ข้ามนะครับ คิคุ ตอนนี้เพชรเราก็ลดวูบเลยนะครับ เหลือ สองพันหนึ่งร้อย เพชรแล้วนะครับ ตอนนี้ มาเป็นโซโลกับบุ๊ก กล่องอะไร กล่องสีดำนะครับ ธงสีทอง สามสอง จี อาร์ ไหม ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ นะครับ ภูสีอะไร ภูดำ ข้ามนะครับ สายโล่วาโปนะครับ ตัวกาก ไปกันต่อเลยครับ แต้มจะแปดร้อยจะแลกแต้มได้อยู่แล้วนะครับนิกะ กล่องดำนะครับ รอบนี้ ธงดำผมข้ามนะครับ มาเป็นสายหมัด บูเล่นะครับ หรือเปล่า กาลูกาล่า เห็นผมข้างหลังเหมือนกันคิดว่าบูเล่ ไปครับ รอบที่เก้าสเต็ปที่หนึ่งแล้วนะครับ เรายังไม่ได้ ยังไม่เห็น ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้กันเลยนะครับ กล่องดำอีกแล้ว ธงแดงผมข้ามนะครับ แบบนี้ ถ้าได้ก่อนการันตีก็ดีครับ แต่แต้มก็จะครบอยู่แล้วนะครับ ผมว่าน่าจะเอาแต้มแรกได้ก่อน ข้ามนะครับแบบนี้ แต้มขาดอีกสี่สิบแต้มนะครับ จะแลกนิกะได้แล้ว แต่เราอาจจะเปิดได้ก่อนก็ได้นะ แดงแดง สามสอง จี อาร์ ไหม สามสอง จี อาร์ นะครับ เปิดนี้ ภูสีทองหรือเปล่า ภูแดงนะครับ เคโบนะครับ รอบที่เก้า สเต็ปที่สี่แล้ว มาเป็นโซโลบุ๊กกล่องแดงไหม กล่องดำนะครับ ธงทอง สามสอง จี อาร์ หรือเปล่า ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ นะครับ ภูทองไหม ภูสีทอง มีธงแดงอยู่หนึ่งธงนะครับ เปิดนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไร สายหมัด มนุษย์เงือกนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ถ้าแต้มครบแล้วผมก็จะเลิกเปิดนะครับ เอาแต้มไปแลกครับ มีโซโลเอ็กเฮดติดมาด้วยนะครับ เปิดนี้กล่องสีดำ ธงสีแดง ภูทองไหม ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ภูสีทองนะครับ ไม่ได้นะครับ รอบนี้เกลือ แต้มแปดร้อยแล้วนะครับ แรกเลยนะครับ ตัวนี้ รหัสนี้ผมจะเอาไปแจกในคลิปต่อไปนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแจกรหัสนี้กันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน